สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาทดสอบการ์ดใบหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่ผมเนี่ยเพิ่งได้มันมานะครับเออก็เลยอยากจะมารีวิวคุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าการ์ด ใบนี้มันใช้ยังไงนะครับแล้ว deck ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอ้รวมถึงเสียงสะท้อนด้วยนะ เออนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าการ์ดใบนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับ นั่นก็คือ การ์ด ตำนานคาถามาตรฐานนะครับสำหรับการ์ดตำนานคาถามาตรฐานนะครับ วิธีการใช้ของมันเนี่ยผมขออธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็คือกดใช้ปุ๊บมันเสกการ์ดมาให้สี่ใบนะไม่รู้การ์ดอะไรนะครับอ่าแล้วค่าร่ายเนี่ยจะเป็นสองทุกใบนะครับผมแล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะได้การ์ดหนึ่งใบจากเราที่เราใช้คาถาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมพอเราใช้เสร็จปุ๊บไอ้คาถาที่สี่ใบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ ถ้าเราเราใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับสี่ใบที่เขาให้มา เออเราต้องใช้สมุดใหม่นะครับเออใช้การ์ดคาถาตำราใหม่นะครับเขาจะเสกมาให้เราใหม่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พูดง่ายๆสั้นๆนะผมถ้าใครฟังไม่ทันก็ลองไปอ่านดูนะครับ <laughs> โอเค นะ ในส่วนของ deck ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นดับเบิลดอนะครับอ่าแล้วก็ deck ที่จัดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้เดินหนีนะครับผมแล้วก็เน้นไปที่ Thunder ซะส่วนใหญ่นะครับเออ ส่วนคาถาพองลมเนี่ยผมจะเอาไว้พวกเคลียร์พวกม็อบเล็กๆนะครับเคลียร์พวกสัตว์วิเศษตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็วินวินตัสเนี่ยผมก็จะใช้กับสัตว์วิเศษนะครับที่เขาโถมถาโถมเข้ามาเนาะ อ่ะเฮอร์ไมโอนี่นะครับเอาไว้ double คาถา ของฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ลูบิอัสแฮกกิตนะครับเอาไว้ วิ่งหลบนะครับ หรือว่าขี่เหยียบสัตว์วิเศษที่เขาส่งมานะครับ เราจะต้องยืนให้ถึงท้ายเกมที่สุดนะครับ แล้วก็ Harry Potter เอาไว้ชุบนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะรู้กันนะครับว่าใช้ทำอะไรนะครับ ก็อันนี้ก็ไว้เคลียร์สัตว์วิเศษอีกนั่นแหละ <laughs> เออคาถาที่โดนผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสายฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ อืม ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เอามาสุ่มหาการ์ดที่เราจะใช้นั่นเอง ปะผมว่าก่อนที่เราจะไปนะครับ มันมีอะไรใหม่มาอีกอันนึงนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ ชุดของสเนปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ชุดของมักกอนนาเกานะ เออโหอย่างเท่นะครับ ชุดของสเนปเออแล้วก็ชุดของอ่าศาสตราจารย์มักกอนนาเกานะครับ หรือว่าผอของเรานั่นเองนะครับ เป็นไง อืม กดสักอันไหมอ่ะเราไปกดสักอันดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวการ์ดนะครับ กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายเงิน เผื่อมันออกนะครับ มาตรงกลางไหม โอ้ยออกยากนะครับ ช่างมันนะครับ ไปดีกว่า เกลือในเกลือนะครับ ถ้าใครมีตังสุ่มก็สุ่มไปนะครับ แต่ผมไม่มีแล้วนะครับ โอเค ไปทดสอบการ์ดกันเลยดีกว่านะครับ ในโหมดที่ผมจะทดสอบนะครับ ก็จะเป็นผู้วิเศษแข็งแกร่งโหมดเดี่ยวนะครับ เพราะว่า เราเป็นการทดสอบการ์ดนะครับ เราจะไม่ไปโยนเกมกับเพื่อนนะครับ โอเคไป ไปลุยกันเลยนะครับผม วันนี้ผมก็แต่งตัวมาเป็นแบบทีมผู้วิเศษเต็มตัวนะครับเออใส่มงใส่หมวกนะครับ แล้วก็ชุด อ่าพร้อมกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ที่ได้มาจากกิจกรรมนะ ใครยังไม่ได้กิจเอ่อได้กระเป๋าจากกิจกรรมนะครับเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ ก็รีบไปทำกันนะครับ มา ดัมเบิลดอร์นะครับผม วันนี้เรามาเล่น deck ดัมเบิลดอร์ครับมาถึงเราก็เดินไปก่อนนะครับ เดินหลบก่อนนะครับ เพราะว่าเขากำลังเล็งเราอยู่นะครับเขากำลังมองเราอยู่นะครับผม
Brilliant.
โอเค
Just another exam.
Thunderstorm ไปเลยครับ
動きが遅い。
เขาพยายามยังไงยังไง นี่ครับสุ่มไปเลย สุ่มสมุดไป
Oh, this isn't what the book said.
ได้ อะไรนะครับผมโอเคได้นี้มาแล้วก็ดันกลับไปเลยนะครับผมแล้วก็คอนฟิงโก้ไปด้วยนะครับ เห็นไหมคาถาที่เขาให้มาจะมีแค่สองนะครับ เออ อ่ะผมก็ตีไปเลยอ่ะ
次は誰だ。
อ่ะมา
Essence of Dittany.
ไม่ให้ไม่ให้นะครับ ตี
Time Turner.
ตีอ่าผมตีรัวๆเลยมา Time Turner เหรอครับ
もう何も
มาดิครับ
Porte.
เรียบร้อยครับม้าหายคาซันด้าหายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <coughs> โอเค
Incendio.
เขาส่งคาซันด้ามาตรงนู้นนะครับ เราก็อย่าวิ่งไปตรงนู้นนะครับเฮ้ยอย่าวิ่งไปสิเออ
Time Turner.
อ่ามาเราก็พัดปูกลับไปเลยนะครับ
僕の前から消えろ。
พัดไปเลยครับพัดไปเลยนะครับ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็เต้นปูครับผม นะ ตึงตึงตึง เขาเป็นเนวิลนะเขาทำอะไรเราไม่ได้นอกจากตั้งป้อมนะครับ
Unicorn.
อ่าเขายูนิคอร์นมาแล้วครับ เราก็ Thunderstorm ไปครับ
動きが遅い。
สุ่มการ์ดมาแล้วก็
グレイシもう何も言う。
ยังไง ขอจัดการหน่อยเลยแล้วกันครับจัดการยูนิคอร์นก่อนนะครับ
Essence of Dittany.
อ่าผมได้การ์ดนี่มาแล้ว อ่าไป
グレイシもう何も
ฝั่งนู้นเขาพยายามไอ้นี่กันอยู่นะ ผมเรียกแฮกิตออกมาชนก่อนนะครับ
Sectum Sempra.
グレイシもう何も言う。
ยังไง
Fire
ผม Thunder เลยนะครับ แล้วก็สายฟ้าไปรัวๆครับผม Thunder ไปอีกนะครับ
動きが
เขาฮิวได้เขาก็ฮิวไปนะครับ ปล่อยเขาฮิวไป
前から消えろ。
Unicorn.
ไม่ต้องเล่นนะครับยูนิคอร์น
Essence of Dittany.
ให้เขาคิวไปเลยนะครับคาซันด้าเราเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้วิ่งไปทางนั้นอยู่แล้วนะครับปล่อยเขาไปนะครับ
動きが遅い。
โอเคมาเดี๋ยวเราจัดการยูนิคอร์นเขาก่อนนะครับเขาจะได้ไม่ต้องมีอะไรเล่นนะครับ
グレイシャス、もう何も言うな。
มาโอ้โอเคผมเรียกแมงมุมออกมาเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ให้เขากัดโทร
Unicorn.
ยูนิคอร์นมานะครับไม่ต้องเล่นครับ <laughs> ยูนิคอร์นมาไม่ต้องเล่นนะครับ
ネビュラ、相手にベント、僕の前から消えろ。
ยังไงยังไงผมก็ชาร์จมังกรรอนะครับแล้วก็วางไห่ไปด้วยครับ Thunderstorm
動きが遅い。
ทำอะไรไม่รู้นะครับผมก็ Thunderstorm ไปรัวๆครับ
動きが遅い。
ในเมื่อเขามาแบบนี้นะครับเราก็
グレイシャス、もう何も言うな。
เดี๋ยวรอวิ่งไปทางนู้นครับมาแบบนี้เราก็มุดหนีเลยปึ๊บ
サンダーストーン、
ยังไง
動きが遅い。
เรียบร้อยครับ
バンバン花火。
โอ้โหเป็นไงล่ะเออเขาจะเล่นสายปูกับเรานะครับไม่ได้หรอกครับไม่รอดนะครับ <laughs> บอกเลยไม่รอดนะครับสายปูอ่ะไปต่อนะครับเอาสักอีกสักสองเกมแล้วกันนะครับเพื่ออ่าเป็นการทดสอบการ์ดให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับก็จะเห็นนะครับที่เวลาผมกดใช้การ์ดสมุดนะครับมันก็จะเสกการ์ดใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะเออพอใช้มันก็หายไปเลยนะครับพอใช้เสร็จมันก็หายไปเลยประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะได้การ์ดจากเราเหมือนกันนะครับหนึ่งใบอ้าวอะไรเนี่ยพบคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งโอเคมาโอ้โหชุดเต็มมาเลยนะครับผมก็ชุดเต็มเหมือนกันครับผมคือพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คือดัมเบิลดอร์นะโอเคมาถึงเราเต้นปูไปก่อนเลยนะครับอืมก็ปล่อยสายฟ้าไปกดดันเขานะครับเดี๋ยวเก็บหมอกไว้นะครับเพราะว่าเขาเป็นเบลลาทิกถ้าเขาเป็นเบลลาทิกเนี่ยผมว่ามาแน่นอนครับโอเควางไหไปครับแล้วก็เดี๋ยววางริปเลอร์ไปด้วย
Just another exam.
โอ้ยโดนเขามีคาถาคุกน้ำครับโอเคผมก็ซัดเลยยิงสวนไปเลยครับโอ้โหดมาก
Just another exam.
Thunderstorm ไป
動きが遅い。
ยังไงเอา Incendio มาครับ
インセンディオ。
จัดให้ใส่ความตายเขาก่อนนะ ครับ
This isn't what the book said.
デビル、相手にならん。
Oh, this isn't what the book said.
มามาโอ้โห มาเด้มาเด้เดี๋ยวรอก่อนครับใจเย็นครับใจเย็น บินไปโฉบก่อนเลยแล้วกัน อินเซนดิโอไป
インセンディオ。
โอ้โหแม่นว่ะ แม่นมากเลยนะครับคนนี้เขารอคาถาพองลมใส่เราอย่างเดียวเลย
All right, everyone. We're in this together now.
เอาดิเอาดิเอาดิ มาผมก็ใช้คาถารอเลยนะครับ เอามา ไม่โดนจ้า โอเคเดี๋ยวเรา
アグアメン
ความเป็นที่ไปเลยครับ
That's it for me. Good luck.
ชน ชน ยังไง
ベンタス、僕の前から消えろ。サンダーストーン、
Thunderstorm ไป
動きが遅い。
โอ้โห ไม่รอดนะครับถ้าโดนแบบนี้ไม่รอดนะครับเพราะว่า ฝั่งนู้นเขาคาถาพองลมมาใส่เรารัวๆเลยนะเออผมทำอะไรไม่ได้เลยนะ ค่อนข้างเก่งนะครับบอกแล้วนะครับถ้าใครมีคาถาพองลมนะพยายามพกไว้นะครับ ไปอีกรอบหนึ่งครับ เฮ้ยสุดยอดนะครับคนเมื่อกี้เล่นเก่งอยู่นะเล่นเก่งอยู่นะครับ อืม อ่ะตาเรา เราขอคืนบ้าง โอ้โห เนี่ยเห็นไหมเราเจอแต่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะเออ หรือว่าเราจะแข็งแกร่งจนเกินไปนะครับที่เขากลัวเรานะ <laughs> ระบบกลัวเรานะครับอย่าล้อเล่นกับระบบนะครับ มา สักหน่อยแล้วกันนะ ผมคือพ่อวิเศษที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่มาจากไหนไม่รู้นะครับ เต้นย่อไปหนึ่งทีเสกการ์ดมา ปึ๊บนี่เรามีการ์ด บุ๊ก ไปเลย
All right, everyone. We're in this together now.
จัดมัน ชนอีกแล้วนะครับโดนชนอีกแล้ว โอ้ยเขาพยายามไอ้นี่เราอะ โอเคไม่เป็นไรครับเราก็จัดการเขาเลยนะครับ
Sorry, mate.
เขารอนมาเปิดเราก่อนนะ เดินเก่งด้วย โอเค อะไรครับ เขามีอะไรเขามีมุกอะไรออกมานะครับ ให้เขาออกมานะครับเขามีมุกอะไรเอาออกมาให้หมด
グレイシス、もう何も言うな。
มีมุกอะไรออกมาให้หมดนะ ลูน่าเหรอลูน่าโอเคเขาเล่นลูน่ารู้แล้ว ใจเย็นครับใจเย็น
Brilliant. Just another exam.
サンダーストーン、動きが遅い。
โอเค
Stand back and you'll see some real magic.
グレイシス、もう何も言うな。
มาว่ะ ฝั่งนู้นเขาถาโถมเข้ามาแล้วว่ะ
Oh, this isn't what the book said.
พัดไปเลยครับพัดไปเลยครับพัดไปเลย
僕の前から消えろ。
You cheated!
พัดไปเลย อ่า เออ กลับไปแล้วนะครับ ไม่โดน ปล่อยมา ยังไง ยังไง ขาคุกน้ำ ไม่ต้องไปครับ ไม่ต้องไป โดนช็อต ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
グレイシもう何も言うな。
มาเด้ มาเด้ โอ้โห โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เดี๋ยวเอาเซนทอร์ไปก่อนนะครับ
グレイ
โอ้ยเขาเทสตอนรัวๆเลยว่ะ
サンダーストーン、動きが遅い。
ไปแล้วนะครับ เรา อาวาดาเกดาบ้าเหมือนกันมา
バンバン花火、バンバン花火。グレイシ、もう何も言うな。
ไปครับ ไม่โดนจ้า ยังไง ทันเดอร์ไป นิ่มๆ นิ่มๆ เรียบร้อยนะครับ ไม่รอดนะครับ เออ เป็นไง ชนะเฉย ประมาณนี้ <laughs> เออ ชนะว่ะ เอาเรื่องนะครับ ก็เล่นประมาณนี้นะครับ อืม เล่นประมาณนี้นะครับ ดับเบิลดอนะครับ ดับเบิลดอพยายามใส่ปูไว้นะครับ เออ เราต้องหลบบ่อยๆนะ ปู พวกของที่เคลียร์ summon นะครับ ก็พยายามใส่ไว้นะครับ นี่ก็จะมีอันนี้นะครับ วิน วินตัสนะครับ ก็ไว้เป่าเวลาเขาปล่อยมาเยอะๆนะ เราดันกลับไม่ทันนะครับ ก็ใส่อันนี้ไปได้นะครับ แล้วก็คาถาป้องลม ไว้ขัด combo ไว้ขัด อ่า summon เขาเหมือนกันนะครับ ส่วน Thunder เนี่ยก็ใส่ๆไปนะครับ เออ damage ของเรานะครับ จะอยู่ที่ Thunder นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าท้ายๆเกมเนี่ยเดินของเขาจะหมดแล้วนะ เออ เขาแบบจะเดินไม่ค่อยได้นะ ถ้าไม่เจอแบบพวกด็อบบี้พวกอะไรนะครับ ส่วนแฮกินเนี่ยก็เอาไว้ไถนะครับ <laughs> เอาไว้ไถสัตว์พิเศษนะ เวลาเจอนิวสคาเมนเดอร์นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมมาเล่นให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็ลองเล่นตามดูได้นะครับ หรือว่ามีอะไรแบบการ์ดอะไรเพิ่มเติมก็ลองจะจัดดูได้นะครับ เออ ส่วนของผมก็ ผมว่า deck นี้มันก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ เออ ที่จัดมานะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้ลองไปทดสอบอะไรมาหลายๆอย่างแล้วนะครับ เพราะว่า Deck เนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละขั้นเนี่ยผมก็ไปลองเล่นไปลองอะไรดูมานะแล้วก็มารีวิวคุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าอันไหนดีนะครับ อันไหนไม่ดีนะผมถ้าไหนไม่ดีเนี่ยผมก็จะไม่เอามาให้ดูนะครับ <laughs> แต่ถ้าอันไหนดีเนี่ยผมก็จะเอามาให้ดู เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ